กินเมนูไข่เจียวในราคา 1,500 บาทนี่ก็ว่าช็อกแล้วนะคะ ปรากฏว่าล่าสุดค่ะ มีอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งที่เขาอยู่ลอนดอนเป็นปกตินะ แล้วก็เขาก็กลับมาที่ประเทศไทย แล้วก็ไปทานร้านนี้เนี่ยแหละค่ะ แต่ปรากฏว่าเธอจะต้องจ่ายถึง 4,000 บาท นี่คือสิ่งที่เธอโพสต์นะคะ บอกว่าไข่เจียวปูเจ๊ไฝล่าสุด 4,000 บาท ราคาแบบปูคุณภาพดี เข้าใจได้ เจ๊ไฝจัดแบบพิเศษหวานฉ่ำเต็มพวง อร่อยเต็มคำ แต่ประเด็นคือไม่ได้สั่งพิเศษ แล้วก็ไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าราคามันจะ vary จากเมนูได้ ก็คือในเมนูเนี่ยเขียนไว้ว่า 1,500 บาทถ้วนนะคะ เธอรู้ตัวอีกทีก็คือบิลแจ้งว่า 4,000 บาทแล้ว <laughs> เธอบอกว่าได้ในราคาจุ่ม secret งง คือประเด็นเรื่องราคามันไม่ใช่ประเด็นใหญ่สำหรับเธอนะคะ เธอบอกว่าถ้าเกิดเป็นเมนูอาหารที่มันคุ้มกับความอร่อยที่จะต้องจ่ายอ่ะมันก็เรื่องหนึ่ง เพราะว่าความคุ้มของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากัน แต่การที่เมนูราคาหนึ่งแล้วอยู่ๆจะมาปรับอีกราคาหนึ่งแบบนี้เนี่ย เธอมีความรู้สึกว่าเธอเสียความรู้สึกในฐานะลูกค้าที่ตั้งใจจะมาทานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อความนะคะ ที่มีคนเนี่ยเข้าไปถามเธอว่าได้ถามก่อนหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะที่ไปทานหรือว่าที่เห็นในเมนูล่าสุดเนี่ยมันก็ยังเป็น 1,500 บาทนี่นา คุณพิชชี่ก็บอกว่ามันมาจากปูที่เป็นแบบซอสที่ดีกว่าปูในราคาเวอร์ชัน1,500 บาท ก็คือ and the Gang 4,000 เนี่ยมันมีความพรีเมียมมากกว่า คือคุณพิชชี่ยอมรับนะคะว่ามันอร่อยจริงๆ เนื้อปูมันแน่น หวาน ชิ้นเต็มคำ แต่ที่งงก็คือในเมนูอ่ะมันเขียนราคาเดียวโดดๆเลย คือเธอบอกว่าทางร้านอ่ะไม่เห็นมีใครถามเลยว่าอยากจะได้แบบไหน อยู่ๆก็เอามาเสิร์ฟแบบนี้แล้วเธอก็ต้องจ่ายแบบนี้ค่ะ ได้เห็นการแชร์เรื่องนี้ของคุณพิชชี่แล้ว ทุกคนที่เคยไปทานไข่เจียวปูร้านนี้รู้สึกยังไงบ้างแชร์ให้ฟังหน่อย หรือไม่เคยไปทาน และมีความรู้สึกกับเรื่องนี้ยังไง แชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ